การประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ประจำปีงบประมาณ 2566 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2565 ถึง 30 กันยายน 2566 คณะครูช่วงชั้นที่ 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ผู้รับการประเมิน โรงเรียนชุมชนบ้านหัววัวราษฎร์อุทิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 1 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ประจำปีงบประมาณ 2566 คณะครูช่วงชั้นที่ 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นางสาวเบญจวรรณ สิทธิโท ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/1 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนชุมชนบ้านหัววัวราษฎร์อุทิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 1 ผู้รับการประเมิน นางสุภาวิตาบัวทอง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/2 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนชุมชนบ้านหัววัวราษฎร์อุทิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา บุรีรัมย์เขต 1 หัวหน้างานวิชาการช่วงชั้นที่ 1 ผู้รับการประเมิน นางสาวนารีเพชรเลิศ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/1 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนบ้านหัววัวราษฎร์อุทิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 1 หัวหน้าโครงการอาหารกลางวันนักเรียน ผู้รับการประเมิน นางอัจฉริยาอนันต์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/2 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนชุมชนบ้านหัววัวราษฎร์อุทิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา บุรีรัมย์เขต 1 งานอนามัยช่วงชั้นที่ 1 ผู้รับการประเมิน นางสาวสุภการโล่วันทา ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/1 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนชุมชนบ้านหัววัว ราษฎร์อุทิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 1 เจ้าหน้าที่ DMC ข้อมูลนักเรียนรายบุคคล นายบุญชันยืนรำ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/2 โรงเรียนชุมชนบ้านหัววัวราษฎร์อุทิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 1 ภาระงาน ชั่วโมงสอนตามตารางสอน รวมจำนวน 26 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ทุกรายวิชา จำนวน 22 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ชุมนุมรักการอ่าน จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมแนะแนว จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จำนวน 10 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ 1.1 สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร คณะครูมีการจัดทำรายวิชา และหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้ตามหลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียนและท้องถิ่น 1.2 การออกแบบการจัดการเรียนรู้ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน และท้องถิ่น 1.3 จัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการอำนวยความสะดวกในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และส่งเสริมผู้เรียนให้ได้พัฒนาตามศักยภาพ เรียนรู้และทำงานร่วมกัน โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน 1.4 สร้างและหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ มีการสร้างและหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน และทำให้ผู้เรียนมีทักษะการคิด และสามารถสร้างนวัตกรรมได้ 1.5 วัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง 1.6 ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ มีการศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน 1.7 จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน มีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อ และเทคโนโลยี 1.8 อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน มีการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม ด้านที่ 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 2.1 การจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน และรายวิชา มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 2.2 ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคล และประสานความร่วมมือกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาผู้เรียน 2.3 ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา 2.4 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ เพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียน ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 3.1 พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีความรู้ ความสามารถ และใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษา สมรรถนะวิชาชีพครู และความรอบรู้ในเนื้อหาวิชาและวิธีสอน 3.2 มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีการนำเสนอความรู้ที่ได้รับจากการอบรมต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการมีส่วนร่วมทางวิชาชีพ เพื่อถ่ายทอดผลการอบรมแก่เพื่อนครู ร่วมโรงเรียนและขยายผลการเรียนรู้ เผยแพร่ตามกลุ่มต่างๆ 3.3 นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีการนำทักษะด้านคณิตศาสตร์ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาการผลิตสื่อในรูปแบบต่างๆ เพื่อใช้ประโยชน์ในการจัดการเรียนการสอน ประเด็นท้าทาย ประเด็นท้าทาย เรื่อง การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้ชุดกิจกรรม การแก้โจทย์ปัญหาร่วมกับเทคนิค KWDL เรื่อง โจทย์ปัญหาการบวกและการลบ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/1 โดยนางสาวนารีเพชรเลิศ 1. สภาพปัญหา การจัดการเรียนรู้และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ขาดทักษะและความรู้ในการแก้โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ จึงเป็นสาเหตุทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนไม่บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ ผู้สอนจึงจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่อง การแก้โจทย์ปัญหาการบวกและการลบ ร่วมกับเทคนิค KWDL สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/1 เพื่อเป็นการพัฒนาและแก้โจทย์ปัญหาการบวกและการลบ 2. วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 2.1 ศึกษาเทคนิควิธีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning 2.2 ศึกษาเทคนิคการใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อให้เหมาะสมกับเนื้อหาและผู้เรียน 2.3 สร้างชุดกิจกรรม และแบบประเมินผลการเรียนรู้ก่อนเรียน หลังเรียน และนำมาทดสอบ ผลลัพธ์การพัฒนา ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/1 80% สามารถแก้โจทย์ปัญหาการบวกและการลบได้ และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ประเด็นท้าทายเรื่อง การแก้ปัญหานักเรียนขาดทักษะการแต่งประโยค โดยใช้แบบฝึกทักษะการแต่งประโยค ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 1. สภาพปัญหา การจัดการเรียนรู้และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน ในการจัดการเรียนรู้ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/2 ที่ผ่านมา พบว่ายังมีนักเรียนที่ขาดทักษะการแต่งประโยค โดยมีผู้เรียนบางส่วนยังตีความหมายของการแต่งประโยคไม่ได้ อีกทั้งยังไม่เข้าใจส่วนประกอบของประโยค จึงทำให้ไม่สามารถนำคำมาแต่งประโยค หรือเรียบเรียงประโยคได้ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนในตัวชี้วัดที่ ท 4.1 ป 2/3 ยังไม่เป็นไปตามเป้าหมาย 2. วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 2.1 วิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศึกษาตัวชี้วัด ศึกษาหลักสูตรของสถานศึกษา 2.2 จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องการแต่งประโยค 2.3 สร้างแบบประเมินผลการเรียนรู้ก่อนเรียนหลังเรียนและนำมาทดสอบ 3. ผลลัพธ์การพัฒนา ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/2 ได้รับการพัฒนาทักษะการแต่งประโยค ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดจำนวน80%ขึ้นไปจากจำนวนนักเรียนทั้งหมด ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนารูปแบบการเรียนรู้รายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการบวกที่มีผลลัพธ์ไม่เกิน 100 โดยวิธีเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยนางสุภาวิตาบัวทอง 1. สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 พบปัญหาในการคิด วิเคราะห์ และการแก้ปัญหา เนื่องจากนักเรียนไม่เข้าใจถึงการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ครูผู้สอนจึงจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้แบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน เรื่องการบวกและการลบ โดยเน้นการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อเป็นการพัฒนาและแก้โจทย์ปัญหาการบวกและการลบ 2. วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 2.1 ศึกษาเทคนิควิธีการการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning 2.2 สร้างแบบประเมินผลการจัดการเรียนรู้ก่อนเรียน หลังเรียน และนำมาทดสอบ 2.3 นำผลที่ได้ไปประเมินเพื่อพัฒนานักเรียนต่อไป 3. ผลลัพธ์การพัฒนา ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/1 สามารถทำแบบทดสอบหลังเรียน เรื่องการบวกเลขไม่เกิน 100 ได้80%ประเด็นท้าทายเรื่องการปรับประยุกต์วิธีการสอนโดยใช้เทคนิคการสอนแบบบันไดสี่ขั้น เพื่อแก้ปัญหาการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดยนางสาวสุภการ โล่วันทา 1. สภาพปัญหา การจัดการเรียนรู้ และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีปัญหาอย่างมากในการอ่านและการเขียน จึงส่งผลให้ผู้เรียนไม่สามารถอ่านออกเขียนได้ ครูผู้สอนจึงใช้การสอนแบบบันได4ขั้น 2. วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล วิธีการจัดกิจกรรมแบบบันได4ขั้น ขั้นที่ 1 ฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำ ผันเสียง ขั้นที่ 2 อ่านคำ กลุ่มคำ และเรื่อง ขั้นที่ 3 คัดลายมือ ขั้นที่ 4 เขียนตามคำบอก 3. ผลลัพธ์การพัฒนา ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/1 80% มีผลการอ่านและการเขียนเพิ่มสูงขึ้น ขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ทุกท่านค่ะ